แล้วกันจะได้เปิดวิดีโอเนาะ แล้วก็ทางนั้นไม่ต้องซ้อมส่งแล้วครับ ก็เรียงถ้วยเลยครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
นะคะลำดับถัดไปค่ะสำนักจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 10เหรอ ไม่ใช่เขียนว่าเขตเหรอ มันต้องมีพื้นที่เขต10อะไรอย่างงี้ป่ะฝาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยว skip ไปเคลียร์ที่หลังเรา run คิว
หนูขอแสดงความยินดีและขอบคุณหน่วยงานภาคเอกชนทุกท่านนะคะ เอาละค่ะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคคลออทิสติกไทยและก็ครอบครัว และเชื่อมั่นว่าทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้จะเป็นหญิงเท่าเทียมและมีคุณค่าค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวท่านประธานจะจิกผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญและบุคคลในวงการบันเทิงแต่ในโอกาสใช่ป่ะ นี่ก็จะเล่า
วาชีครับ
ว่าแวบแวมเกี่ยวกับเรื่องการเมืองบ้างอะไรบ้างตามเห็น มาแวบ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 หน่อย
ใครดูแลคิวน้องที่จะขึ้นไปพูด แล้วก็น้องที่จะร่วมกิจกรรม
หมายเลข2กับหมายเลข9นะคะ รอบแรกแอบ spoil ไว้ก่อนนะว่า ทุกท่านนะคะน่าจะเห็นแล้วว่ามาที่งานเราเนี่ยนะคะของรางวัลรอบนี้ก็จะเป็นในส่วนลดของร้านอาหาร ก็คือไปสู่เองเนาะโอเคพร้อมหรือยัง โอเคค่ะน้องเล่นสองรอบติดรอบแรกก็คืออยู่หมายเลข2นะคะ ให้เดินไปอีก
ค่ะ
แป๊บนึงนะครับ
ตีจะเป็นลมเลยนะ ตีจะเป็นลม
<laughs>
ยินค่ะ สุดยอดนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างบุคคลที่เป็นพิธีกรในงานวันนี้ซึ่งอบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันที่ 2 เมษายนของทุกปีค่ะ โดยปกติแล้ว เราจะถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญระดับโลก เพราะว่าเป็นวันที่องค์การสหประชาชาติหรือว่า UN นะคะได้กำหนดให้เป็นวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลกนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเองเนี่ยเรามีการจัดกันอย่างต่อเนื่อง 18 ปีแล้วนะคะ ปีนี้เราไม่ได้จัดตรงวันมาจัดกันวันนี้ที่ 5 ที่ 6 ก็เพื่อจะเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปได้เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับการรณรงค์ในประเทศไทยในปีนี้ค่ะ เราได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนมากๆเลยนะคะ ได้แก่
คาดว่ามีบุคคลออทิสติกจำนวน 250,000 คน แต่มีบุคคลออทิสติกที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ มีความพร้อมเข้าสู่การเป็นแรงงานคุณภาพเพียง 23,054 คน แต่ได้รับการจ้างงานจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และในชุมชน รวมถึงประกอบอาชีพอิสระเพียง 500 คนต่อปี ส่วนที่เหลือได้รับเพียงเบี้ยความพิการ ซึ่งไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ด้วยความมุ่งมั่นในการเปิดโอกาสให้บุคคลออทิสติกได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีและเท่าเทียม มูลนิธิออทิสติกไทย และสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย จึงได้ผนึกกำลังร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนดำเนินการขับเคลื่อน 3 แผนยุทธศาสตร์หลัก การพัฒนาศักยภาพ และคุณภาพชีวิตบุคคลออทิสติก ภายใต้แนวคิด ก้าวผ่านสู่การทำงานในโลกกระแสใหม่
นายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย และประธานมูลนิธิออทิสติกไทยนะครับ ต้องขอบพระคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ทั้งทุกท่านเลยนะครับที่มาให้พลังนะครับแล้วก็มาส่งกำลังใจให้กับบุคคลออทิสติกทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางผู้สนับสนุนนะครับ คุณฟงด้วยนะครับ เรียกชื่อจริงไม่ถูกแล้วนะครับ ก็เป็นภาคีพันธมิตร เป็นเครือข่ายที่ support ให้เกิดงานเรื่องออทิสติกในวันนี้ในประเทศไทยนะครับ ต้องขอบคุณทางกลุ่มผู้สนับสนุนนะครับ งานรณรงค์ตระหนักรู้ในวันนี้นะครับ เราต้องการสร้างเรื่องของ awareness ของผู้คนในสังคมนะครับ ให้รับรู้ว่าบุคคลออทิสติกเนี่ยนะครับ มีความสามารถเฉพาะด้านนะครับ ถ้าเขาได้โอกาสที่ดีแล้วได้รับการสนับสนุนในการพัฒนาเนี่ยเขาสามารถเป็นพลังของสังคมที่ทำให้เกิดการเรียนรู้และอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขได้นะครับ เพราะฉะนั้น ธีมของ UNESCAP หรือว่า UN นะครับก็เน้นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับตามแนวการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วก็ไม่ได้เฉพาะบุคคลออทิสติกนะครับรวมถึงกลุ่ม Neurodivergent ด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยในประเทศไทยจะมีกลุ่มเหล่านี้นะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามสัดส่วนเนี่ยเขามีโลกของเขาเอง แล้วเขาก็พร้อมที่จะแบ่งปันประสบการณ์จากโลกของเขามาสู่โลกของความเป็นจริง ถ้าสังคมให้โอกาสที่ดีนะครับเด็กเหล่านี้ก็สามารถเป็นส่วนร่วมแล้วก็เป็นหุ้นส่วนการพัฒนาของสังคมได้กิจกรรมในวันนี้เราสำเร็จได้ด้วยภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะครับทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่สำคัญเราก็มีองค์กรที่เรียกว่าองค์การสหประชาชาติ ก็คือทาง UNESCAP นะครับก็เข้ามา support แล้วก็วางแผนที่จะพัฒนาเรื่องการสร้างงานที่ยั่งยืนหรือว่า Sustainable Workplace ให้กับบุคคลออทิสติกนะฮะซึ่งวันนี้เรามีตัวอย่างของหน่วยงานภาครัฐนะครับที่จ้างงานคนพิการนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อกี้ท่านผู้ว่าถามผมว่าของกทมมีเด็กออทิสติกเท่าไหร่ที่ทำงานกับกทมประมาณเกือบ50นะครับแล้วผมก็เพิ่งไปเวิร์กช็อปกับสำนักพัฒน์มา ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่
ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการรณรงค์วันตระหนัก รู้ของออทิสติกโลกนะครับ World Autism Awareness Day ประจำปี 2568 ในวันนี้ ในส่วนของประเทศไทยเองก็ให้ความสำคัญนะครับโดย การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างต่อเนื่อง พระราชบัญญัติเกี่ยวกับคนพิการเกิดขึ้นในปี 2550 ครับ แล้วก็ได้เข้าเป็นภาคีอนุสัญญาเรื่องสิทธิคนพิการในปีต่อมาก็คือ 2551 นะครับถือเป็นกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศสำคัญ ที่เป็นหลักประกันในการคุ้มครองสิทธิการพิทักษ์สิทธิ เสรีภาพขั้นพื้นฐานให้กับคนพิการอย่างเสมอภาคทัดเทียมกับบุคคลทั่วไป เลือกปฏิบัติขัดขวางการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ข้อมูลสถานการณ์คนพิการนะครับในประเทศไทยขณะนี้ประมาณสัก ตัวเลขอยู่ที่ 2.2 ล้านคนนี่ที่มีบัตรนะครับแต่ว่าว่ากันว่าพูดกันไม่เป็นทางการ นะครับที่ไม่มีบัตรเนี่ยทั้งตัวเลข 3.7 ล้านทั้งตัวเลข 4.1 ล้านก็ เป็นที่มาที่ทำให้กระทรวงพม.โดยกรมคนพิการ จะต้องไป ดูเรื่องคำนิยาม ที่เหมาะสมว่าที่สุดแล้วเนี่ยคนพิการมีตัวเลขเท่าไหร่
ผู้อำนวยการกองคุ้มครองสวัสดิภาพและพัฒนาคนพิการคุณอมรศรีรัศมิทัศน์ค่ะ ลำดับถัดมาค่ะขอเรียนเชิญหัวหน้าสายงานกลยุทธ์ลำดับถัดมาท่านผู้อำนวยการด้านพัฒนาโครงการยุทธศาสตร์ทรูปลูกปัญญาบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นคุณกมลนันท์โสพลพนิชค่ะ ลำดับถัดมาท่านหัวหน้าฝ่ายทรูปลูกปัญญาคุณประพันธ์พงษ์มากนวล และผู้ที่จะอ่านสารนะคะ ต้องขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์นายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย และประธานมูลนิธิออทิสติกไทย อ่านสารวันตระหนักรู้ออทิสติกโลกประจำปี 2025 ฉบับภาษาไทยค่ะ
สารวันออทิสติกโลก 2568 ทั่วโลกนะครับมีบุคคลที่มีภาวะสารแก่มนุษยชาติ และของแต่ละบุคคล วันนี้เราจะระลึกถึงความสำเร็จเหล่านั้น พร้อมทั้งตระหนักถึงความท้าทายที่ยังคงมีอยู่ บุคคลที่มีภาวะออทิซึมมักเผชิญกับความโดดเดี่ยว และความไม่เท่าเทียม พวกเขาถูกปฏิเสธโอกาสในการรักษาพยาบาลและการศึกษา โดยเฉพาะในช่วงภาวะวิกฤต สิทธิทางกฎหมายของพวกเขาถูกละเลยและถูกลิดรอน การเลือกปฏิบัติเช่นนี้ขัดต่ออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการ ที่มุ่งมั่นจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง รัฐบาลจำเป็นต้องออกกฎหมายและนโยบายที่รับประกันความเสมอภาค การส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ของบุคคลที่มีภาวะออทิซึมในสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เหมาะสม และการออกแบบเมืองที่รองรับ เพื่อให้แน่ใจว่าบุคคลที่มีภาวะออทิซึมมีโอกาสที่เท่าเทียมกันในการเติบโตและประสบความสำเร็จ ในวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลกนี้ขอให้เราร่วมกันอ่านจากนายอันโตนิโอ กูเตเรส 2 เมษายน 2568
ค่ะ And the next, please welcome Miss Chai Chai to read the message in English version on the occasion of World Autism Awareness Day.
Excellencies, dear friends of autism, I'm pleased to read the UN Secretary General Antonio Guterres' message for the World Autism Awareness Day 20. Autism are making enormous contributions to societies, human endeavors, and individual lives. Today, we reflect on those achievements, but we also recognize the significant challenges that remain. Governments must adopt legislation and policies that guarantee equality and promote the full participation of people with autism in society. We need inclusive health and education systems.
ให้กับการอ่านสารบนเวทีในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ร่วมให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานในการอ่านสารในครั้งนี้นะคะ และขอเรียนเชิญท่านชัชชาติอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ท่านชัชชาติค่ะ
ครับกราบสวัสดี น้องๆคนพิเศษของเราครอบครัวของคนพิเศษนะท่านปลัดแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกรุงเทพมหานครก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจที่เห็นงานวันนี้จัดได้ยิ่งใหญ่และมีภาคีเครือข่ายจำนวนมากนะครับผมว่าจริงแล้วกรุงเทพเองเราก็เน้นเรื่องเราอยากจะเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนก็คือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังผมว่าจริงแล้วที่ทางพิธีกรพูด3ประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับ อันแรกคือ awareness หรือความเข้าใจนะผมว่าน้องๆครอบครัวคนพิเศษไม่ต้องการความสงสารนะไม่ต้องการ sympathy นะผมว่าเขาต้องการ empathy sympathy มันคือ I know how you feel แต่ empathy คือ I feel how you feel ก็คือเรารู้สึกว่าเขารู้สึกยังไงผมว่าปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้นว่าเราเอามาตรฐานเราไปวัดคนอื่น จริงๆน้องทุกคนมีความสามารถของตัวเองที่อาจจะแตกต่างจากเราเราค้นหาเขาให้เจอแล้วเราก็เข้าใจรู้สึกเข้าใจถึงความรู้สึกเขาผมว่าสุดท้ายแล้วเราอยู่ด้วยกันได้ผมว่ามีหลักฐานมากมายนะครับอันที่สองคือเรื่องการศึกษาการให้โอกาส อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าผมรู้กับตัวเองเลยว่าลูกผมเองเป็นเด็กหูหนวกนะผมเกิดมาลูกเด็กหูหนวกวินาทีแรกที่รู้ว่าลูกหูหนวกเนี่ยคำถามก็ว่าแล้วตอนเราไม่อยู่อ่ะเขาจะอยู่ยังไง ตอนที่เราหมดไปแล้วอ่ะเขาจะอยู่ยังไงนั้นเรื่องการศึกษาการให้เขาดูแลตัวเองได้เขาอยู่ในสังคมได้มีเพื่อน อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยแล้วครอบครัวทำเองไม่ได้มันต้องมีภาครัฐหน่วยงานอื่นช่วยสนับสนุนนะ มีครอบครัวอื่นช่วยกันดูแลวันเรื่องหน้าที่การให้การศึกษาการดูแลเรื่องการฝึกอาชีพต่างๆเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เราจะละเลยตรงนี้ไม่ได้นะครับและเรื่องสุดท้ายเรื่องงานนะครับเรื่องงานนี่ก็เรื่องสำคัญเพราะว่าเด็กพิเศษน้องๆของเราเนี่ยมีความสามารถนะตอนที่ผมก็มาเป็นผู้ว่าเนี่ยเรามีจ้างน้องๆเด็กพิเศษเนี่ยทำงานอยู่ประมาณ100กว่าคน จากนโยบายเราก็ผลักดันได้ถึง400กว่าคนแล้วใน1ใน50คนก็เป็นน้องๆที่เป็นออทิสติกซึ่งทำงานได้ดีนะครับถ้าเกิดเราหน้าที่เราคือหางานที่เหมาะกับเขาเขามีงานที่เหมาะอยู่แล้วแค่เราเลือกงานที่เหมาะกับเขาแล้วตอบโจทย์เขาได้แล้วก็อนาคต เราจะเพิ่มให้เป็น600คนให้ได้แล้วก็จะเพิ่มต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าใน3ด้านนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องความ awareness เรื่องความเข้าใจ อย่าเอามาตรฐานเราไปตัดสินคนอื่นทุกคนมีสิทธิ์ในสังคมเท่าเทียมกัน เรื่องการให้ความรู้การให้อยู่ในสังคมได้และการหางานหาอาชีพให้เขาถ้าทำได้3อย่างผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถเดินไปด้วยกันได้และกรุงเทพพร้อมจะเดินไปกับพวกเราทุกคนครับแล้วก็จะยินดีขอแสดงความยินดีกับภาคีเครือข่ายขอบคุณทางทรูปลูกปัญญานะครับผมว่าทำเรื่องการศึกษาอย่างเข้มข้นตั้งแต่ Connect 8หลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายก็สัญญาฮะจะเดินไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณ
Of ability sleeping, communicating, repetitive behaviors, socializing, learning, and understand abstract things. In addition, autism people also have to face important challenge.
แน่นอนว่าบุคคลออทิสติกแต่ละคนมีความรู้มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นงานไอทีงานศิลปะ งาน graphic design การเขียนโปรแกรมงานตัดต่อ งานชงกาแฟ กีฬา ร้องเพลง เล่นดนตรี งานเขียน เป็นต้น บางคนก็สามารถเรียนจบได้ในระดับปริญญาตรีและสูงขึ้นไป บางคนร่วมหุ้นกับครอบครัวถึงขั้นมีกิจการเป็นของตนเอง และบางคนสามารถออกมาดำรงชีวิตอิสระได้เหมือนกับบุคคลทั่วไปครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาช่วยนับพร้อมกันนะคะ พอ 5 4 3 2 1 นะคะ จิ๊กซอว์2อันนี้จะประกบเข้าหากัน ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมและการอยู่ร่วมกันนะคะ Inclusive Society อย่างแท้จริงค่ะ อ่ะ พร้อมนะ นับพร้อมกันนะคะ 5 4 3 2 1 ประกบเข้ากันพอดิบพอดีนะคะ นี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์นะคะของวันตระหนักรู้ออทิสติกโลก World Autism Awareness Day 2025 ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง moment นะคะที่เต็มไปหน้าดิฉันอาจจะต้องพูดนะคะจาก 21 องค์กรอาจจะเป็น 50 100 102 ก็จะพูดให้หมดนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ก็ยังอยู่ต่อเนื่องนะคะ ต้องขอบคุณหมอเหน่งด้วยที่นอกจากเป็นนักแสดงแล้วยังทำความเข้าใจนะคะ อย่างลึกซึ้งกับบุคคลออทิสติกอีกด้วย เดี๋ยวเราจะมีการ talk กันร่วมกับบุคคลออทิสติกนะคะ น้องแจ็คอีกด้วยค่ะ